ไปได้พี่เดินหนาไปเรื่อยลงกลางก็ได้ดอก
เดี๋ยว
เอาเลยเอาเลย
เอาละ
อืม เอามาโหลด
บู
เดี๋ยวกันอยู่ ไปอยู่ข้างบน
อืมออกกลางออก
เออแดดจึงคืง
นี่เบิดตัววังเลย
รับบัตร ใครจะอยู่ใครจะไป
เขาบอกไงพี่เขาบอกว่า
เอา
เอา ไม่เลย
เอามานี่
เอ๊ะ
มันอยู่โรงรถนี่ มันอยู่โรงรถไอ้บุ้ม
ต้องรถไหน
นี่โรงรถของเขานี่ ใช่มือนี่ไหม เออไงแล้วลงนี่มันจะลง
ตายไปเลย
มันตายแล้ว
พอตายไปเถอะหรอวะ
บ่เห็นว่ามันลงมาเฮานี่
ปืนแบบนี้หลีลูกว่าไง
อุ้ยผีมันอยู่ผีสมไส้
มันอยู่ข้างในอะพี่
ออกมาข้างนอกเลยว่ะ
โอ้ยพี่เข้า พี่พี่หลัง พี่มัน
เฮ้ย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  มันอยู่ทางไหนแหละ
ดาวแล้ว
Thanks.
พี่หลับพี่
เปิดแล้วเฮ็ดหยังบ่เป็นได้ปะ
อยาก
โอ้หุ่นพี่ โดมโดมพี่อยู่หลังโดม
สมไส้มันไม่เห็นว่นะ
พี่อยู่หลังโดมมันไม่ยิงนะเฮ้ยดา
มีเหมือนกันค่ะ
เห็นแล้วแล้ว
ตายไปครับ
ยังมาเก็บหนักเลยพี่ เอาเลยเอาเลยเอาเลย มันเลือดโอ้โห ตาย ไอ้บุ๊มหลังเจ้าไอ้บุ๊ม โอ้ทำ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยหนักแล้วไป
ไม่ด่าเจ้าไป อุ้ย เรียก M14 ไป
เนาะโอ้ยเพราะว่าแต่นั้นพี่ไปอัพพร้อมแล้ว
เอา เจ้าเอาเลยเอาเลย
เคลียร์กันเองได้เจ้าเด้อ
พ่อแม่เพราะว่ามันเป็นของอันนี้ไหมเพราะว่าของเขาคนเราคือ คนได้หลาย
เอาเลยครับเรียนรถเจ้า
เอาไม่มีคนจีเลยคนจีคือมัน
แต่ว่าเขาบ่มียา
ไปกับบ่มี
เขาบ่มี
เอาเจ้าเหรียญน้ำข่อยก็ได้เด้อ
ข้อยสิเล่นเป็นหยังเนี่ยใส่มาเจ้าเอาเจ้าซื้อของแล้วบ่เอาไว้ซื้อของในเจ้าอะ บ่ยากครับบ่ยาก เดี๋ยวข้อยไปหาซื้อเบิ่งยากัน
ต้องเดินทางทางไหนต่อเรา
ลงทางในยะดาทางซ้ายมือ เดี๋ยววงฟ้ามาเลยนี่
บ่ได้มีหยังเด้ข้อย
เขาก็บ่ไปเลยพี่
ฮะ
ฮะ
ร่องทหารมาดอกเขาไปเลยเพียง
ไปเลยเข้าไปเลย
ต้องตาไหม
บ่แม่นมันอยู่นั่นแหละวงฟ้าบักหลายตี
ไปหามันเลยไปหามันเลยไปไป
เบ้ย
บ่ได้มีอาวุธพร้อมมือข่อยบ่มีเด้
เนี่ย
ไอ้วอก็บ่มียาก็บ่มี เด้งแหน่จักก่อน
อืม
น้ำข่อยมีเด้อ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยดาว
มามามา กล่องจักใด โอเค บ่ได้สุดคันน่ะนะ
โอ้ก็บ่ซักข้อยมียาอยู่สองกล่องดอกนี่
มีเหรียญอยู่400ข้อยสิซื้อไอ้วออยู่นี่
แม่นบ่ยะดาเข้าไปข้างใน
น้ำข่อย เพราะว่าน้ำข่อยเด้อ
มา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  ไปเป็นตัวล่อให้เด้อ
พี่แล้วข้อยสิดักหน้ามันพี่แล้วข้อย
ก็ต้องไปพี่ก็ต้องไป
ไม่ได้มีล่ะ
มันสิแล่นมาพี่แล้ว
โอ้ของเกลี้ยงหมดเลยว่ะ
อยู่สองตีอยู่นั่นน่ะ
MT แต่งนี่ MT แต่งพี่ โอ้มันไปทางเจ้าเลยหำระวังเด้อ ว่าแล้วว่านี้
โอ้ ไอ้วอคือตั้งซ้าน่ะโอ้ย
จังได
มันยิงข้อยเดะ ยิงให้
เดี๋ยว
กับดัก
แหน่มัน
ค่อยชุบเดี๋ยวค่อยชุบมีเหรียญอยู่
บ่พี่
โอ้สองตัวว่ะ
เฮ้ย
อยู่พี่นำข้อยสามตัวเลย ตายแล้วดาวแล้ว พู้นน่ะมันอยู่ข้างนอกพู้นสามตัว ไอ้วอตั้งช้าน่ะโอ้ กดยากเว้ย
เออเหรียญมันเดี๋ยวมันเข้ามามาแล้ว มีตัวมีตัวมีตัว
สองตัวมันตัวนี้นะ นี่แหละที่บักอันนั้นยิงแม่นมันบ่วะ
แม่
เดี๋ยวดู
มันดักอยู่กำแพงอ่ะ
น้อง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 
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
เขาเลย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 
ไป
เขาเลยเขาเลย
ไปซุบกันไปซุบกัน มาซุบกันมาซุบกัน ตายระเบิดพอดีตัวนี่
เอา เดี๋ยวมันดักอยู่ไหม เข้ามาเข้ามา
ไป
เดี๋ยวนึงมันหลักไป
น้อง